โอเคครับ ต้องขอกราบสวัสดีเข้าสู่ช่อง GOTD channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Miniworld นะครับใน map เฮ้ย ในเกม Miniworld นะครับในโหมดสร้างสรรค์นะครับ วันนี้เราอยู่กับใครครับ
กับกระเป๋าครับ
อ๋อ โอเคครับ แต่โดยที่เรามาเล่นในโหมดสร้างสรรค์นะครับ คือเราจะมาสร้างสถานที่กัน โดยสถานที่ที่เราจะสร้างนะครับ เราจะสุ่มในแต่ละ อี พี นะครับ ไป พูดแล้วก็ไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาในหน้าสุ่มแล้ว มา มาสุ่มกันเลยว่าเราจะได้อะไร
Wow.
ได้ธนาคารครับท่านผู้ชม มาเริ่มเลย ไป ตอน ตอนนี้ต้องเช้าก่อน
อ๋อต้องเช้านะ
เอา เอาธนาคารสีอะไรดี
ธนาคารเอาสีขาวใส่ใส่บล็อกอะไรอ่ะ
ดูก่อนว่าบล็อกนี้ได้หรือเปล่า
บล็อกเมฆได้ไหมเนี่ยบล็อกเมฆ
มันมีแบบ Minecraft อะที่มันเป็นบล็อกคอนกรีตอะมีไหม มันเป็นแบบนี้อะแบบแบบนี้
มี อีก
แบบนี้มันดูเหมือนโบสถ์เกินไปอะ บล็อก บล็อกที่เราเลือก ก็คงต้องใช้บล็อกนี้แหละ เออ ไปนึงกวาดล้าง monster ก่อน
ว่าชื่อใครตูมตามอ่ะมันใช่เปล่า
ไม่รู้จัก มาธนาคาร เอากว้างสักเท่าไหร่ดี
อ๋อนี่ไงมันเหยียบแล้วมันจะแตกมันเป็นก้อนเมฆอ่ะ
อ๋อ งั้นต้องใช้บล็อกอื่น
อืมคือยังไงอะเราไม่ถูก
เพราะหนูคืออยากไม่ได้ของตอบ
กด อี เอส ซี ก่อน เพียงเพียงก็จะเป็น
อ๋อ
เอา เอางี้ดีกว่า ถ้าด้านนั้น ด้าน ด้านข้างตรงนี้ทำเป็น ทำเป็น อ่า ทำเป็นแบบพวกน้ำพุไม่ก็ต้นไม้ แล้วก็ แล้วก็ที่จอดรถก็เอาสักไกลๆหน่อย
น้ำพุอ๋อ
หนูเดินไม่ได้อะ
น้องดีลองกด อี เอส ซี อะไรก่อน
หมดแล้ว
มันกว้างไปไหมสิบบล็อกอะเอา
ไม่นะ
ตรงนี้เราเป็นอะไรนะตรงห้องเนี้ย
เนี่ยเป็นทางเข้าเนี่ย อันนี้ต้องเป็นทางเข้า พอเดินเข้ามาในธนาคาร เออว่ะ เออ ได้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  โอ๊ย
โอ้เสร็จปี
ไม่ ๆ มันเช้าแล้ว อันนี้มันกลางคืนน้องดี อันนี้มันกลางคืน เช้า เช้าแล้ว นี่
มีเหรอ
มี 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 เอ๊ะ
อเมริกานี่มันดีจริงๆอันนี้อะไร
ทางเข้า ทางเข้า
อ๋อทางเข้า
ทางเข้าก็ปล่อยไว้โล่งอะนะ ปล่อย ปล่อยโล่ง ๆ ไปแหละ ทำไมมันเหมือนศาลเลยวะ
แต่อย่ามองนะมันรุนแรงเกิน นะ
เอ่อ โอเค ได้อยู่ เฮ้ย โอเค มาครับ อัปเดตกันหน่อยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ครับเราก็สร้างเกือบเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปมากกว่า ตอนนี้ก็เกือบ สอง ชั่วโมงแล้วแหละนะครับ ก็โดยที่เพิ่มมานะครับจะเป็น อ่า พวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตรงนี้เป็น อ่า แบบเวลามีใครมานะครับ ก็สามารถนั่งคุยได้นะครับ ก็ ค เออ ๆ ก็ ก็นั่นแหละครับ อันนี้ทางเข้านะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นห้องสำหรับพนักงานนะครับ สำหรับที่แบบ ที่แบบสำหรับเหนื่อยนะครับ ก็มานั่งพักได้ครับ ผมว่ามันโล่งไป เดี๋ยวผมขอเพิ่มเฟอร์นิเจอร์แป๊บหนึ่งนะครับ โซฟาอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ โอเค ตรงนี้ก็เป็นตรงสำหรับที่ใครแบบ ที่ใครแบบอยากนั่งเล่นนะครับ ไม่อยากนั่งนะครับ ก็สามารถมานั่งเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ ชูวับ ๆ ผมว่าโอเคแล้วนะ อืม ว่า ห้องพนักงานมืดไป อา เดี๋ยวมืดเกินไปครับ เดี๋ยวมืดเกินไป ไม่ได้แสงนีออนมันไม่เท่ากันไม่ได้ครับ เราต้องแจกความเท่าเทียมครับ นี่ ว่าโอเคนะ ว่าแต่ปัญหาคือเราจะทำตู้ เอ ที เอ็ม ยังไง โอเคครับ และตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ <chuckles> กว่าจะเสร็จนะครับ โดยเวลา ส ใช้ไปทั้งหมดก็ราว ๆ สาม ชั่วโมงครับ มา โอเค เดี๋ยวผมจะพาทัวร์นะครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะเป็นธนาคารครับ โดยธนาคารก็จะแบบนี้เลยครับ รอบ ๆ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ มีรั้วล้อมรอบนะครับ ผมไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนะรอบนอก ผมตกแต่งรอบใน นี่ ๆ รอบนอก ถ้ามึนหัวก็ขออภัยด้วยนะครับ อา ๆ เต้น อา ๆ เต้น เอา มา เราไปทัวร์ข้างในกันดีกว่าครับ เนี่ยครับทางเข้า ชึบ ๆ นี่ พอเข้ามาครับก็เจอหน้าทางเข้าแบบนี้ ชึบ ๆ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นตู้กด เอ อ่า เขาเรียกว่าตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ เนี่ยครับ สามารถกดเงินถอนเงินอะไรได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ และนี่มีบล็อกกั้นนะครับ ส เอ่อ เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ นี่ครับ ขนาดโดโด้ยังกดเลยครับ เห็นไหมครับ มา โดยเข้ามาครับ นี่ตรงแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ อ่า ที่เล่นบอร์ดเกม แล้วก็ ท โต๊ะกินข้าวนะครับ คือตอนแรกมันโล่ง ผมก็ไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ ผมก็เลยใส่เป็น อ่า แบบนี้เลย นี่นะครับ นี่โต๊ะกินข้าว ส่วนนี้โต๊ะเล่นบอร์ดเกมนะครับ สำหรับคนที่แบบรอ รอมาทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับธนาคารครับ ก็สามารถมานั่งเล่นบอร์ดเกมรอ ส่วนถ้าใครหิวก็สามารถนั่งกินข้าวตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ โดยตรงนี้ก็เป็นที่นั่งรอคิวนะครับ นี่ครับ นี่ ๆ แบบสบาย เออ สบาย ถ้าเธอสามารถชมวิวข้างนอกได้เลยนี่ โอ้โฮ โล่งโจ้ง ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับคุยกับพนักงานนะครับ นะฮะ ก็ครับ มาเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับ นี่คือสำหรับพนักงานคุยนะ <unintelligible> อันนี้ก็สำหรับที่เก็บของพนักงานนะครับ นี่ครับ อุ๊ย มาครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเคาน์เตอร์ มาครับ และตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับพนักงานนะครับ ส่วนใครที่แบบ แบบเหมือนเมื่อยอะครับ ก็สามารถเข้ามาห้องพักนี้ได้ครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวสำหรับพนักงาน หรือจะนั่งทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่ก็เป็นตู้เก็บของนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากนั่ง อ่า ตรงที่มีโต๊ะก็สามารถนั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มองเห็นวิวด้านนอกด้วยนี่ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่อะครับ แล้วก็มีโลโก้แบงก์ด้วยนะครับ นี่ตัว บี นะครับ ไป โอเคครับ ก็ถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนใครมีข้อตำหนิอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย